ไปต่อที่นาเกลมันส์กันหน่อยนะคะ ก็น่าจะเป็นไปตามคาดค่ะ แต่ว่าการมาคุมทีมชาติเยอรมันครั้งนี้ของนาเกลมันจะเป็นเหมือนแบบแค่ ตอนนี้น่าจะกินแค่ยูโร 2024 ใช่ไหม
ผมว่าเดฟแอลก็คงเข็ดนะครับ เพราะว่าคนที่เขาไว้ใจแล้วก็มั่นใจมากต่อจากโยกี้เลิฟเนี่ยคือฮันซี่ฟลิก
เออ
มันเหมือนกับการส่งไม้ต่อนะฮะ ระหว่างเยอร์เกนคลินส์มันไปโยคิมเลิฟแล้วไปฮันซี่ฟลิก
ค่ะ
โอ้โห เดี้ยงไม่เป็นท่าเลย
ก็เลยบอกว่าเอาสั้นๆก่อน
คนต่อไปเนี่ยนาเกลส์มัน
ถูกใจถูกใจค่อยคุยต่อ
แต่ว่าสิ่งที่มันเหลือเชื่อกับโลกใบนี้ครับ คุณผู้ชมครับ สมัยก่อนคุณเขาเข้าใจคำว่า Bundestrainer ใช่ไหมครับ Bundestrainer ก็คือการคุมเป็น กุนซือทีมชาติอินซิเล็กเนี่ยมันต้องแบบโหบารมีระดับไหนอะ
แต่นี่เขายังเด็กอยู่เลยนะ
ถามเอาตรง นาเกลส์มันประสบความสำเร็จสูงสุด
ใช้คำว่าเด็กก็ยังดูไอ้นี่ไป
ใน job นี้ไงในโห 36 ปีอายุเท่าผมอะ
อายุยังไม่เยอะ ยังแบบเป็นแบบ
ใน job ผู้จัดการทีม
ใช่
วงเล็บทีมชาติ
ใช่
และเป็นชาติใหญ่ระดับเยอรมนีอ่ะแล้วเอาจริงย้อนกลับไปอ่ะเขาประสบความสำเร็จสูงสุด
ค่ะ
อยู่ตรงไหน ผมว่าน่าจะไลป์ซิกนะ เพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์โอเคทีมเล็กขึ้นมา เขาอารมณ์อย่างนี้ฮะ คนดูพรีเมียร์ลีกเขาคือเดอแซบี้
อ่า
ของไบรตันตอนคุมฮอฟเฟนไฮม์แล้วโอ้โหเก่งจัดเลยอ่ะมาคุมไลป์ซิกโอ้โหก็เก่งบาเยิร์นก็เลยเอามา แต่กับบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ใช่คำว่าล้มเหลว บอร์ดบาเยิร์นต่างหากที่ปลดเขาเร็วไปนะครับตอนนี้ก็ตอบรับคุมและเหลือนิดหน่อยฮะสัญญาคุยเรื่องค่าเหนื่อยแพง แต่ก็ยูโร 2024 อ่ะถ้าเยอรมันไม่จ้างเขาจะจ้างใครณตอนนี้จะเอารูดี้โฟเลอร์คุมเหรอเดี๋ยวหัวใจวาย
อืม
<laughs> นะครับเอาคนนี้คุมแล้วฮะปีหน้าก็เล่นยูโร 2024 ไปก่อน แต่เป็นสัญญาจนจบตรงนี้ถ้า ไม่เพียงพล้ำถึงขนาดตก ต่ำกว่ารอบ 8 อ่ะก็น่าจะได้เซ็นต่อ
อ่ะ ใช่ แต่คืออย่างที่บอกอะเยอรมันเองก็คงต้องแบบ มาลองก่อนละกัน
ไม่ชัวร์
เผื่อไม่ work ได้ไม่ต้องเสียค่าแบบ
ครับ
ชดเชยอะไรกันเยอะ
ใช่